น้ำใจไทยเพื่อไทย สถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม เมื่อมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็มักจะมีปัญหาเรื่องขยะตามมาครับ ซึ่งขยะส่วนใหญ่ที่พบเป็นขยะจำพวกขวดน้ำถุงพลาสติก หน้ากากอนามัย หรือแม้แต่ห่อข้าวก็ไม่วายมีให้เห็นครับ กว่า 5 ปีแล้วที่คุณปุ้ย ปวีนาเกษโล ผันตัวเองมาเป็นจิตอาสาเก็บขยะตามสถานที่ต่างๆ ในจังหวัดสงขลา เพราะเธออยากจะให้ชายหาดเมืองสงขลามีความสวยงามสะอาดตา เธอจึงตระเวนเก็บขยะตามสถานที่ท่องเที่ยวครับ
ที่ได้เก็บเพราะว่าเห็น แบบว่าเหมือนว่าทุกวันทุกเช้าใช่ไหมคะไปส่งลูกเสร็จแล้วก็แวะไปเที่ยวเราก็เห็นขยะเยอะ ก็เลยว่าเออน่าจะมีคนมาเก็บนะ แต่ว่าไปทุกทีก็ไม่เคยเห็นคนมาเก็บก็เลยเก็บเองเลย
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณปุ้ยใช้เวลาว่างหลังจากส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว แวะเก็บขยะบริเวณชายหาดสมิหลา ที่หากมองไปผ่านๆชายหาดแห่งนี้ก็ช่างสวยงามเหลือเกินครับ แต่เมื่อสังเกตดูดีๆจะพบขยะชิ้นเล็กชิ้นน้อยเกลื่อนกลาดตามชายหาดเลย คุณปุ้ยใช้เวลา 30 นาที แต่เธอกลับได้ขยะเยอะแยะมากมายทีเดียวครับ
ก็อยากจะฝากว่าไม่ว่าเราจะไปเที่ยวสถานที่ไหนๆนะคะ จะไปในนามนักท่องเที่ยวหรือว่าผ่านทางอะไรอย่างนี้ก็ดี ถ้าว่าเหมือนว่าเราเจอขยะนี้ก็ ให้ช่วยกันเก็บลงถังขยะด้วยนะคะ บ้านเมืองเราจะได้สะอาด
การมีจิตอาสาอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเหลือเกิน แต่หากเป็นไปได้ การที่เราไปท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติอันสวยสดงดงามของไทยเรานั้น เราทุกคนควรจะเคารพต่อสถานที่ท่องเที่ยว ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ไม่ให้เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เรื่องจริงผ่านจอ